สวัสดีค่ะ มื้อนี้ที่มาเฮ็ดต้มหมูเนาะพี่น้องจ้ะมาฟักเนื้อหมูกันพี่น้อง จะฟักเนื้อหมูเฮ็ดต้มจ้าพี่น้องมื้อนี้จะเฮ็ดแหนมหมูจ้า ขั้นแรกเฮาก็ ทำจ้ะ สับเนื้อหมูนะจ้าสับเนื้อหมูค่ะทุกคน เนื้อหมูเฮ็ดมาเฮ็ดส้ม อันเนี้ยสันนะพี่น้องเนี่ยสันเสียแซ่บจ้ะฟักออกเดียวจะปุ๊อวยหน่วยเลยจ้า จ้าเนี่ยสัน ทำแหนมหมูนะพี่น้องจะเฮ็ดแหนมหมูจ้ะ ขั้นแรกก็สับหมูแหละพี่น้องจะสับเนื้อหมูก่อน ก็ ทำแหนมหมูจ้าพี่น้องทำแหนมหมู เฮ็ดแหนมหมูฝากลูกจ้ะพี่น้องเฮ็ดแหนมหมูฝากลูก จะไปหาลูกก็เลยทำแหนมหมูจ้าไปฝากลูก จ้ะพี่น้องสับหมูจ้ะสับหมูเฮ็ดส้มเรียบร้อยแล้วจ้า ละเอียดแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะทำแหนมหมูจ้ะพี่น้องทำแหนมหมูกิน ละเอียดแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า พี่น้องก็เบิ่งเนี่ยหมูเนี่ยสันนี่จ้านี่เนี่ยสัน จ้าเนี่ยหมูเสร็จแล้วจ้าเฮาก็มาเตรียม กระเทียมกันเลยค่ะมาเตรียมกระเทียมกันจ้ะ กระเทียมใส่โคกตำเนาะจ้ะ ผ่าหัวกันพี่น้อง จะเตรียมกระเทียมเนาะจ้ะ แต่หมูประมาณนี้นะจ้ะพี่น้องแต่หมูจะประมาณนี้ อันนี้ก็เฮ็ดแหนมนะจ้ะหมูประมาณนี้กับกระเทียมประมาณ สักเจ็ดแปดกีบนะจ้ะกระเทียมเยอะๆหอมๆ จะเตรียมกระเทียมตำใส่นะจ้ะเฮ็ดแหนมหมูกินพี่น้องหรือว่าส้มหมูบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง จ้ะจะเฮาก็เฮ็ดกินเอง แต่ถ้ากีบประมาณนี้พี่น้องจัก ห้าหกกีบแล้วจ้ะหกกีบพอดีจ้ะนี่กีบใหญ่ๆเนาะจ้ะกระเทียมกีบใหญ่ๆหกกีบเนาะจ้ะ กับหมู พอถึงกิโลเนาะจ้ะเนาะพอถึงกิโล เนี่ยสันเนี่ยจ้ะเนี่ยสัน ได้แล้วสองกีบ จ้ากระเทียมจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้จ้ะกระเทียมหมูพอถึงกิโลนะจ้ะหมูประมาณห้าขีดเนาะจ้ะ ใส่ตามกระเทียมจ้าส่วนประกอบ ทำแหนมหมูพี่น้องล่ะทำส้มหมูกิน แต่บ่มีหนังใส่ดอกจ้า ตำกระเทียมจ้าตำกระเทียม ใส่กระเทียมหอมๆจ้ะส้มหมูเฮาใส่แซ่บๆแหนมหมูนะจ้ะ ทำแหนมหมูกินเอง ง่ายๆพี่น้อง ต้องแข้งโคกด้วยค่ะบ่แข้งโคกอันกระเทียมมันก็จะเด่นเนาะพี่น้องต้องแข้งโคกไว้มาตำข้างๆเอาจ้ะกระเทียมถึงได้บ่ได้เด่น จ้ะได้กระเทียมแล้วจ้า กระเทียมแดกแล้วจ้ะ ใส่กระเทียมเลยพี่น้อง ใส่กระเทียมลงไปจ้ะทำแหนมหมูจ้าอันนี้สันเด้อพี่น้องมาฝัก จังค่อยแซ่บ จะตามด้วยข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องอันนี้ข้าวเหนียวที่เฮาแช่น้ำไปเนาะจ้ะ จะวิธีทำแหนมหมูเอาน้ำออกจ้ะเอาน้ำออก ล้างมือสะอาดเด้อพี่น้องหนูนะล้างสะอาดเลยเด้อน้ำ อันนี้คือเกลือจ้ะพี่น้องอันนี้คือเกลือ เกลือประมาณนี้แหละจ้ะ พอถึงส่วนตัวนี้เด้อพี่น้องจะเข้ม จ้ะใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็ผงนัวเด้อพี่น้องผงนัวหน่อยนึงเนาะจ้ะผงนัวหน่อยนึง สำนีก็พอได้อพี่น้องเลือกตามใจเด้อจ้ะมักน้อยมักหลายก็ใส่เอาเด้อจ้าจ้ะเฮ็ดแหนมหมูเป็นสิล่ะพี่น้องจ้ะทำแบบนี้เด้อ ผสมกัน นี่จ้าจะมาลักษณะนี้เด้อเกลือนะจ้ะข้างบน ล้างมือแล้วเด้อจ้าสะอาดแล้วจ้าคั่นจ้ะพี่น้องคั่นจ้าบัดนี้คั่น คั่นจนว่า อันนี้จะแข็งเด้อพี่น้องเด้อจะคั่นเด้อจ้าคั่นเด้อจะคั่น มาจ้า พี่น้อง คั่นจนว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เด้อจ้า แต่แล้วเป็นปันก้อนอย่างนี้เด้อจ้าเด้อ เฮ็ดส้มหมูสูตรหนูนานะจ้าหนูนาเฮ็ดส้มหมูกินเองเด้อพี่น้องบ่ค่อยซื้อเพิ่น เฮาคั่นจนว่า ขยำแล้วเนาะค่ะเนาะขยำไทยแล้วเนาะแต่ว่าละเอิ้นว่าคั่นเนาะจ้าคั่นจนว่าเป็นเป็นก้อนพี่น้องปั้นก้อนได้พุ่นเด้ จ้า จ้าทำแหนมหมูพี่น้องทำแหนมหมูนะจ้าหรือว่าส้มหมูกินเอง เอาหาเนี่ยดีๆมานะจ้า ส่วนผสมก็มีกระเทียมเนาะจ้ามีกระเทียมก็มีข้าวข้าวเหนียวสุกเฮาผสมน้ำแล้วเนาะจ้าให้มันได้อ่อนๆจ้าเฮาก็สิมาปั้นลักษณะนี้เด้อจ้า มักปั้นจั่งใดก็เอาเท่านั้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะห่อใบตองนะจ้าเดี๋ยวเราจะห่อใบตอง จ้า เอาที่เป็นก้อนเอาไปนะจ้าใช้จะก้อนก็ได้พี่น้อง อยากจะทำกี่ก้อนก็ได้ ก้อนน้อยก้อนนี้ก็แล้วแต่จำใจได้จ้า หัวหน้าก็เอาตามใจชอบเจ้าของนั่นแหละพี่น้อง จ้าแหนมหมู ใส่จะก้อนเนาะแค่เดียวใส่กันพี่น้องให้ได้ หกก้อน จ้าเตรียมสิหมูเสร็จแล้วจ้าพี่น้องจับไปเป็นก้อนนะพี่น้องจับไปเป็นก้อนเดียว ไปเป็นก้อนเดียววันนี้ก็ ใบตองมาเขาก็เตรียมใบตองนี่จ้าบาดนี้เขาก็เตรียมใบตองนะจ้าเนาะเตรียมห่อแล้วจ้า เตรียมหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะขยับมาตรงนี้จ้ะมาเตรียมใบตองกันนะจ้ะได้หกก้อนนะจ้ะพี่น้องได้หกก้อนนะจ้ะหกก้อน ก็มาเตรียมตองให้ได้หกอันนะพี่น้องอืม ให้เตรียมตองให้ได้หกอันที่กันนะจ้ะ จ้ะก็ใส่ตองพี่น้องเตรียมตองเรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ ใส่ตอง จ้ะใส่ตองมาเรียบร้อยแล้วจ้า มาห่อกันเลยจ้าพี่น้องห่อกันเลยจ้า นะคะห่อกันแล้วค่ะพี่น้อง มาแล้วจ้าแหนมหมู เอาเบียงใบตองจักหน่อยนะจ้าเบียงใบตองจักหน่อยนะจ้าถ้าว่าท่านก็ มันสิแตกนะจ้า แหนมหมู ห่อใบตองหลายตันเด้อพี่น้องเพราะว่า เวลาที่เป็นเป็นแล้วมันก็สิออกน้ำเนาะจ้าน้ำก็เทียมาข้างนอก ห่อใหญ่บ่พี่น้องว่า <laughs> จ้าแหนมหมูจ้าแหนมหมู ห่อใหญ่จุใจเลยพี่น้องจ้าห่อใหญ่จุใจเลยจ้า จ้ะใบตองบ่ทันแห้งดีปานใดพี่น้องหอมใบตองจ้ะหอมใบตอง จ้ะเสร็จแล้วสองห่อพี่น้อง ได้สองห่อแล้วจ้า จะห่อใหญ่เด้อพี่น้องเฮ็ดเองเนาะจ้ะมีแต่ห่อใหญ่ๆอู้ยพี่น้องเอ้ยจุใจ เสร็จแล้วจ้าห่อเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วล่ะจ้า จ้ะพี่น้อง จ้ะเฮ็ดต้มติดแล้วจ้าห่อเรียบร้อยแล้วจ้ากินเดี๋ยวนี้บ่ทันได้เด้พี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้เปรี้ยวต้องรออีกจักสองมื้อเนาะจ้าสองมื้อพอดีพอดี จ้ะส้ม ส้มหมูจ้าส้มหมูหรือว่าแหนมหมู ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณหลายเด้อค่ะที่เข้ามารับชมนะขอบคุณหลายเด้อค่ะ มื้อนี้บ้านนาฟ้าใสพามาเฮ็ดส้มหมูนะพี่น้องหรือว่าแหนมหมู เอาไว้เท่านี้จ้ะเนาะคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ